สวัสดีครับ เอ ไอ เอส Play ขอพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ มาที่สนามกีฬากลางจังหวัดมหาสารคามครับ ชมการแข่งขันฟุตบอลช้าง เอฟ เอ คัพฤดูกาล สองพัน
สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก
เมื่อวานนี้มหาสารคามเอส
รอบหกสิบสี่ทีมสุดท้าย
บี ที เอฟ ซีแพ้ให้กับระยอง
ระหว่างสโมสรฟุตบอล
เอฟซีไป หนึ่งต่อสี่
มหา
ครับ เอส ดับเบิลยู แอล เอฟ ซี นะครับ วันนี้มาในระบบ สี่ สาม สาม ครับ ผู้รักษาประตูเป็นวรวิทย์ตะสอนนะครับ ผู้รักษาประตูเป็นอิทธิพลคำสุพรหมนะครับ แผงหลังแบ็กซ้ายเป็นปุณภพนามอนุครับ ขวาเป็นนิ
ขอเสียงดังๆส่งกำลังใจเชียร์ทีมของพวกเรา
เกมเริ่มครับ
มหาสารคาม เอสดับเบิลยูแอล
มหาสารคามเริ่มเขี่ยลูกเล่นก่อนนะครับ
เอฟ
จะบุกจากขวาไปซ้าย กรอบเขตโทษ แล้วไปช้าไหมไปมากจังหวะครับ บอลอยู่ที่กฤษณะ กฤษณะลองยิงเลยลูกนี้โอกาสยิงครั้งแรกมาแล้วครับ ของเจ้าถิ่นมหาสารคาม ไปตรงตัวอิทธิพลคำสุพรหมนะครับ เนี่ยดูอีกครั้งหนึ่งครับ เอาบอลลงได้แล้วก็เลือกปั่นเลยครับ แต่ว่า เราจะกระชากขึ้นมาเอง บอลจับตรงนี้พลิกได้ แล้วแทงต่อมาลวนซานโตสได้ยิง โอ้โหถากเสาออกไปอีกแล้วครับ อีกครั้งหนึ่งแทงมาให้ลูกนี้เนี่ยลวนซานโตสได้กดด้วยซ้ายเลยนะครับ แต่ว่ายังไม่ตรงกรอบครับ อยู่ขวายาวเลยนะครับ อ้าวหลบมาสวยธเนศ ธเนศมองข้างในเสาสอง แล้วแล้วไปเกี่ยงกันหรือเปล่าออสการ์ ปล่อยต่อ แล้วได้ยิงลูกนี้เสาแรก โอ้โห มันหักข้อเกินไปครับ อีกครั้งหนึ่งธเนศให้สวยแล้วครับ แต่ว่าเนี่ย ออสการ์ไปเหมือนไปแย่งจังหวะแรกครับ แล้วพอนนทวัฒน์มาเล่นจังหวะนี้จะให้กับธเนศ มาที่กฤษณะ กฤษณะรอเพื่อนเติม แต่ว่าจ่ายไปติดนิรุตครับ แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดครึ่งเวลาแรกนะครับ ของ ตัวสำรอง ครึ่งหลังเริ่มนะครับ อุตรดิตถ์ได้เขี่ยบอลแล้วบุกจากขวาไปซ้าย เท้าซ้ายเปิดมาลูกนี้บอลมันโรยๆเสาสองโมงตั้งกลับมาแล้วต้องช่วยกันสกัดออกมาก่อน แล้วโมงเสยลูกนี้เอาแล้วย้อนกลับมาโอ้โหแล้วข้ามคานครับปัดออกไปก่อนไม่มีธงล้ำหน้าขึ้นมานะครับ จังหวะโมงของลวนซานโตสหน่อยครับดูอีกครั้งหนึ่งเปิดมาเสาสองนะครับ แล้ววรพัฒน์โมงตั้งกลับมา เป็นจังหวะเคลียร์ของมหาสารคามที่ไม่ขาดนะครับแล้วลวนซานโตสเนี่ยโอ้พยายามจะ สะบัดแล้วมันบอลไม่ได้กดต่ำลงนะครับแต่มุมอีกครั้งหนึ่งของอุตรดิตถ์โยนมาเสาแรกเรียบร้อยครับได้ประตูขึ้นนำแล้วครับจากสรันทัศน์เที่ยงครับในนาทีที่ห้าสิบหก โอ้เตะมุมครับประตูแรกของเกมนี้ มาจากลูกเตะมุม ประกบกันไม่ดีครับฝั่งของมหาสารคาม ดูอีกครั้งครับเตะมุมเข้ามา แล้วสรันแม่เนี่ยครับวิ่งเข้ามาที่เสาแรกนะครับ โอ้โหตัวประกบหายเปิดเข้ามาบอย้อยมาเสาสองเอาแล้วมงเสยกลับมาได้ด้วยแล้วโอ้โหตวัดยิงตรงนี้เนี่ยสองศูนย์เลยครับนี่เพิ่งจะลงมาเองครับเดียโก้ซินวาครับนาทีหกสิบโอ้โหยิงสวยด้วยนะครับเหมือนจะจักรยานอากาศย่อมๆเลยครับ โอ้โหกลายว่าไหลเลยครับลูกแรกมาแล้วไปเอาดาวซันโวของทีมลงมาย้ำเข้าไปอีกครับตอนนี้ สองศูนย์ แล้วดูครับเปิดมาเสาสองตรงเนี้ยโมงกลับมาไม่บอลยังไม่ออกนะครับ แล้วกลายเป็นว่าเข้าทางดิเอโกซินวาครับคนที่โมงกลับมาคือลวนซานโตสนะครับ ดูอีกครั้งโมงแล้วเนี่ยครับแล้วสกัดกันไม่ขาดกัน ทางขวาสุดเลยครับ อธิวัฒน์ อธิวัฒน์ อืมนี่เหมือนจะหลอกยิงเลยครับโอ้โหต้องมาชกทิ้งออกไปครับอิทธิพลคำสุพรม บอลตรงกรอบนะครับ ดูอธิวัฒน์เหมือนเหลือบมองก่อนแล้วครับแล้วเลือกปันนิดเจตนา แล้ว พยายามเปิดสวนกลับเข้าไปไปพักบอลปาเกียรติชัยดึงเข้าขวาปาเกียรติชัยซัดลูกนี้เอ้าบอลชนเสาโอ้โหแล้วจะมีซ้ำไหมปาเกียรติชัยเกี่ยวมาได้ทางเข้าทางเท้าซ้ายแล้วบอลยังไม่ไปไหนโอ้โห ภาพช้าอีกทีจังหวะนี้ได้ลุ้นก่อนครับยิงไปมีฉลับครับโอ้ชนเสา แล้วไปจับบอลลั่นตรงนี้ปาเกียรติชัยไปเอามาเล่นต่อแล้วโอ้โหนี่จังหวะ ต่างคนก็ต่างเข้าหาบอลนะครับแต่จังหวะนี้น่าได้นะครับมีฉลับแต่ว่าชนเสา แล้วเนี่ยจะมาเล่นตรงนี้ โอ้ดูจากเหลี่ยมเนี้ยคือ น่าจะให้อิทธิพลแหละครับ เจตนาถ่วงเวลา อิทธิพล หดยาวขึ้นมา บอลตกเป็นของอุตรดิตถ์แล้วไหลต่อมาตรงนี้อานนท์ ยังไม่ได้เลยครับ เปิดเข้ามาแล้วข้างในมีเดียโกซินวาพักให้ซัดเลยครับโอ้โห นี่เอี้ยวตัวซัดด้วยหลังเท้าเลยครับนนทวัฒน์แต่ว่ายังปฏิเสธของวรวิทย์ตาสอนนะครับดูเดียโกซินวาพักให้เลยครับแล้ววิ่งมาซัดแบบโอ้โหบอกระดอนขึ้นมาพอดี ตรงกรอบแล้วครับแต่ว่า มันยังไม่มุมพอครับโดยสกอร์ที่ห่างสองลูกด้วยครับโอกาสลุ้นก็ยากเลยครับมหาสารคาม ตรงกลางเคาะกันอยู่ครับ แล้ว